และแนวทางหวยรัฐบาลนะครับหวยใบฟ้าพารวยชุดเต็มนะ บางคนก็ น่าจะเห็นแล้วล่ะนะครับในกลุ่ม ไลน์กลุ่มเฟซแม้แต่นะก็ยังแปลกอยู่ มันยังมี ช่อง YouTube นะครับเอาไปลงก่อน น่าจะอยู่ในกลุ่ม หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ นะครับยังไม่ได้ให้ที่ไหนก็ไปโผล่ใน YouTube แล้ววันนี้นะครับมาดูกันว่าเป็นตัวไหนอย่างไร ก่อนอื่นนะครับใครเข้ามาแล้ว นะครับแจ้งผลการรับชมรับฟังให้ทราบหน่อยนะครับภาพชัดเสียงชัดพิมพ์หนึ่ง ภาพไม่มีเบอร์เบอร์ขาดขาดหายหายก็พิมพ์ศูนย์นะครับ เพื่อ ผลประโยชน์ของตัว ท่านเองนะครับผู้ชมเองนะครับ จำไว้นะครับจำไว้นะ อยู่ที่ดุลพินิจนะพิจารณญาณของแต่ละบุคคล จะบ่ต้องเล่น นะล่องเสียงเบิง ท่ายปากเปล่าเบิงว่าเลขอาจารย์ให้เนี่ยเป็นรอบสัปดาห์เนี่ย ประมาณหาหน่อยเออมันผ่านบ่ ถ้าผ่าน ถูกหลายก็หลุดค่อยๆเล่นจังซี่แหมอืม ไม่เชื่อก็เบิ่งไปสกอนสิ ศึกษาข้อมูลก่อนนะแม่อืม เข้าใจเนาะ นะ นะมันจะเป็นพลังบวก นะคิดลบมันก็ได้ลบคิดดีก็ได้ดี นะมันมันมันขัดแย้งกันแม้ไม่ได้ว่าอาจารย์แต่ตามอาจารย์คนเดียว แต่ตามอาจารย์คนเดียวก็แสดงว่าซื้อกับอาจารย์คนเดียวเด้เจ้าความหมายของเจ้าไม่ไม่ได้ว่าอาจารย์แต่ว่าเดือนนี้หมดเยอะไงมันก็เลย ว่าให้ซะบ่เดี๋ยวสิว่าเห็นเด้ต่อไปสิได้ให้แต่ของแนวทางเด้ขอผ่านเนาะอ่ะทุกคนให้น้อยไปแล้วขอผ่านเราเนาะ อ่ะเป็นรัฐบาลนะเพราะมาพูดแล้วมันก็ไม่สบายใจ นะครับอ่ะผ่านเราอ่ะต่อไปไปรัฐบาลกัน อืมไปพูดต้นไม้เอา นะครับเพราะนั้นให้ห้องแนวทางเดี๋ยวรอนะเอาไว้ที่หลัง อ่ะต่อไปมาพูดถึงรัฐบาลนะครับ นะนะ มาพูดรัฐบาล ก็เลยว่าหายสะดอก นะถ้าตามอาจารย์คนเดียวยิ่งยิ่งรู้เลย ก็แสดงว่าหมดเพราะอาจารย์เราก็ว่าสบายใจเพราะเราเป็นผู้ให้เนาะให้แล้วให้คนคนอื่นเนี่ยเพื่อป้องกันอ่าให้ให้เขาปลดเปลื้องหนี้สินให้เขามีเงินมีทองถ้าให้ไปแล้ว นะทำคนอื่นเดือดร้อนนะนะทำให้คนอื่นเดือดร้อนหมดเนื้อหมดตัว มันก็ต้องพิจารณาตัวเองเด้อพี่น้องนะเข้าใจเนาะ มันต้องพิจารณาตัวเองนะเราเป็นผู้ให้ มัน ไม่สบายใจนะแต่ว่าเราก็อยู่วงการนี้ประมาณสิบกว่าปีถ้า มานั่นจริงก็ที่บ่ได้อยู่โดนปานนี้ถ้าสำหรับคนที่ติดตามนะแนวทางมา เนี่ยเออ โดยเฉพาะ ของอาจารย์ตั้งแต่ปีที่ หวยลาวนะแต่ก่อนก็เอิ้นเจ้าพ่อหวยลาวแหละตั้งแต่โควิดรอบแรก นะครับรอบแรกแต่ก่อนมันออกอาทิตย์ละสองวัน นะครับจันทร์กับ จันทร์กับพุธมันไม่มีศุกร์เด้ เจ็ดเดือนหลุดไปแปดงวด เดือนหนึ่งออกไปแปดงวดลองคิดเบิ่งเอาไปอย่าง <laughs> เออ ก็ประมาณนั้นอ่ะต่อไปนะเล่าผ่านนะครับขอรัฐบาล น่าจะเห็นกันแล้วล่ะนะครับรัฐบาลนะอาจารย์ให้เด่นนะครับ เดี๋ยวสิเท้าความไปทีละอย่างเนาะทีละอย่างนะครับไลฟ์สดครั้งแรกหลังจากหวยออกวันที่สิบหกมาวันจันทร์นะครับวันที่สิบแปดและวันพุธถ้าจำไม่ผิดวันที่ยี่สิบ นะก็จะให้เด่นไปสามตัว หลังจากนั้นก็จะมาฟันเด่นให้เหลือสองตัว นะครับ และสองตัวนั้นนะอาจารย์ก็บอกว่าบนล่างและล่าสุดที่ผ่านมาคือวันจันทร์ นะก็ฟันล่างให้ไปแล้วนะครับน่าจะเห็นกันทุกคนนะครับนะล่างคือศูนย์บนคือสี่ นะครับล่างนะ เดี๋ยวสรุปไปเลยนะก็คือเด่นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเท้าความครั้งก่อนนะให้จะประมาณ แปดกับเก้านะแปดก็มา เจ็ดแปดนะครับ เมื่อกี้ให้ศูนย์และสี่และ มาฟัน ตัวนี้ คือล่าง นะครับอ่ะต่อไปนะ บางคนก็ถามหาใบฟ้านะครับเดี๋ยวจะมาดู วันที่หนึ่งมีนานะ นั่นก็จะออกเป็นแถวล่างก็คือล่างแถวบนคือบนนะล่างคืออาจารย์เอาไปเน้นเผื่อเขาตัดเล่นนะก็คือ สังเกตนะครับของกรกสินตัวเน้นก็คือเลขท้ายเลขสามตัววันที่หนึ่งมีนา นะครับก็เป็นเจ็ดเก้า วันที่ผ่านมาก็คือสิบหกมีนานะ นะครับแถวบนคือบนแถวล่างคือล่าง นะก็คือเปียกล่างก็เจ็ดแปดอันนี้เท่าความ นะและวันนี้นะครับหลายๆคนน่าจะเห็น นะครับคือตัวนี้ไปไหว นะครับ วันที่ หนึ่งเนาะวันที่ หนึ่งเมษา อยู่ใส่ละพี่น้อง คือบไดมาอยู่ในเครื่องอ่ะ หนึ่งเมษา อืม สำหรับคนที่ อยากเห็นเห็นไหม นะครับล่างก็คือศูนย์นะบนคือสี่ พิจารณาเอานะครับนะบนก็กันล่าง นี่ไว้น้ำนะล่างไปกันบนไว้น้ำนะอะไรก็เป็นไปได้เนาะพี่น้อง เราไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับมันเป็นเพียงแนวทาง นะครับเอาไปพิจารณาเอา นะครับเอาไปพิจารณาเอา เด้ออ่ะเอาไปพิจารณา นะแต่แต่อาจารย์ก็มัก อยู่ ใครดูเฟซส่วนตัวและก็ในกลุ่มน่าจะรู้ว่า นะอาจารย์ไปวันที่ บันดีของอาจารย์นะครับวันที่สิบแปด หลังหวยออกอาจารย์ได้ไปขอนั่นแหละน่าจะเลขทูบน่าจะรู้กันแล้วใกล้ออกน่าจะเห็นนะครับก็อยู่ในชุดสามตัวหรือชุดล่าง นะครับและเฟซส่วนตัวหลายๆคนน่าจะเห็นไม่งั้นคงไม่ไปอยู่ใน YouTube เนาะ นะประมาณนี้แหละสำหรับคนที่ ตามหารัฐบาลใบฟ้ามายาวๆพี่น้อง นะเอาให้เป็น นะ นะต้องกันนะครับเล่นกับ ทุกตัวตนบนล่างไปกับนะได้ตังค์แน่นอนว่าแม่นหาซื้อว่ากลับมันกระตับแตกให้เก้าเจ็ดมันออกเจ็ดเก้างวดเมื่อกี้ให้แปดเจ็ดมันออกเจ็ดแปด มันก็อยู่แต่ อ่าใคร นะครับ จะมีโชคมีลาภใครจะมีเทคนิค นะเทคนิคก็คือซื้อเป็นไหมคำว่าเลขหางหนึ่งเนี่ยมันเป็นสี่หางคือคนเลขเป็น นะคือเราเล่นตัวเดียวเนี่ยมันจะเป็นสี่หางบนล่างทันทีคือซื้อปุ๊บกลับก็เป็นสองหางแล้วไปกันบนก็เป็นสองหางเป็นสี่หางคนนี้แบบนี้ถูกถ้าบางคนให้ตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นมันก็ ความน่าจะเป็นมันก็หน่อยนะครับมันน้อยนะเพราะฉะนั้นเราต้อง กันไว้นะครับกันกับ บ่ต้องเอาหลายซ้ำตัวนักก็ได้แบบนี้ถูก เนาะ ขอไฟฟ้าดูไม่ทันเอาแชร์ไปไว้ย้อนดูย้อนหลังสิ้นสุดละ นางว่านเด็ก <laughs> เราว่าต้องเอาแล้วนะครับ เอาตามนั้นแหละรอดูในเพจ นะ เพราะนั้นไปเอารัฐบาลนะครับ เราไม่ต้องเอาแล้วนะ เพราะว่าเขาบางคนเขาว่า หมดเงินมันเยอะแล้วทั้งเดือน ก็ก็ไม่สบายใจ นะครับก็ไม่ต้องไปเล่นก็ไม่ต้องเห็นเนาะเอาแบบนี้ดีดีกว่า นะครับอืม ไม่ต้องเอาเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ นะก็สิ้นสุดกันไล่เด้อพี่น้องอ่ะลาวไม่ต้องเด้อพี่น้องวันนี้ขอแบนลาว